สวัสดีวันนี้พบกัน สุขใจพันฉันได้พบเธอ โอลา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  โอลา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  สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนก็กลับมาพบกับครูแอปและ
สโนว์เหล่าชื่อค่ะเสี่ยวเพิงเหยวเมืองค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ
วันนี้เราจะมาเรียนรู้กันเรื่องนักกีฬาทีมชาติกันค่ะเด็กๆ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปเรียนรู้เรื่องนักกีฬาทีมชาติกันนะคะครูแอปมีเพลงออกกำลังกายมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ
เพราะการเล่นกีฬานั้นถือได้ว่าเป็นการออกกำลังกายอย่างหนึ่งนะคะเด็กๆ ซึ่งจะช่วยทำให้ร่างกายของเรานั้นแข็งแรง ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วมาเต้นไปพร้อมๆกับคุณครูเลยค่ะ
ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว
พวกเราสูงสูง กับคนยีราฟคอยาว
ยาวยาว
คนยีราฟตัวยาว
ยาวยาว
คนยีราฟขายาว
ยาวยาว พวกเราสูงสูง ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ
กับคนกระต่ายว่องไว
เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหนึ่ง เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสอง เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสาม เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำสี่ เก้าชิดเก้าย่ ย่ำย่ำห้าเก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำหก เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำเจ็ด เก้าชิดเก้าย่ำย่ำย่ำแปด พวกเราแคล่วคล่องว่องไว ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน ออกกำลังกันรับแสงตะวันยามเช้า ออกกำลังกาย ออกกำลังกัน รับแสงมหัศจรรย์กันนะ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 
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก
กับคุณกบย่อยืด
หนึ่ง สอง
คุณกบย่อยืด
สาม สี่
คุณกบย่อยืด
ห้า หก
คุณกบยึกยัก
ยึกยักยึกยักยึกยัก พวกเราแข็งแรงโตไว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 
โอ้โห เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ สนุกกันไหมคะ ครูแอปรู้สึกสนุกและสดชื่นมากเลยค่ะ
当我们运动的时候，除了让身体健康，还可以帮我们感到精神焕发和放松。เวลาที่เราออกกำลังกายนะคะเด็กๆ นอกจากจะทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงแล้ว ยังทำให้เรารู้สึกสดชื่น แล้วก็ผ่อนคลายอีกด้วยค่ะ
เด็กๆ คะ มีใครอยากเป็นนักกีฬาทีมชาติบ้างคะ ยกมือให้ครูดูหน่อยค่ะ
โอ้โห มีหลายคนเลยนะคะเนี่ย เพราะฉะนั้นคุณครูก็จะมีเทคนิคและวิธีง่ายๆ เพื่อเป็นพื้นฐานให้กับเด็กๆ เผื่อจะได้เป็นนักกีฬาทีมชาติมาฝากกันค่ะ
อย่างแรกเลยค่ะ เราจะต้องมีใจรักกีฬาที่เราเล่นนะคะ
你要对你喜欢的运动充满热情。เด็กๆจะต้องมีใจรักในกีฬาที่เล่นค่ะ
กีฬามีหลายประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นกีฬาประเภทลู่ลาน เช่น ว่ายน้ำ
游泳、
ปั่นจักรยาน
骑自行车、
ขี่ม้า
骑马、
ประเภททีม เช่น ฟุตบอล
足球、
บาสเกตบอล
篮球、
หรือประเภทศิลปะการต่อสู้ เช่น มวย
拳击、
เทควันโด
跆拳道。
เอ๊ะ และเด็กๆมีกีฬาที่ชอบบ้างหรือยังคะ เมื่อเด็กๆมีกีฬาที่ชอบแล้วนะคะ เด็กๆต้องหมั่นฝึกซ้อมอย่างสม่ำเสมอค่ะ เพื่อให้เกิดความชำนาญ หรือเด็กๆคนไหนยังไม่มีกีฬาที่ชอบอยู่ในใจ ลองมองหานักกีฬาต้นแบบที่ชื่นชอบดูนะคะ ว้าว มีนักกีฬาเก่งๆหลายคนเลยค่ะ เด็กๆประทับใจหรือชื่นชอบพี่ๆนักกีฬาคนใดบ้างไหมเอ่ย อย่าลืมลองทำตามที่คุณครูแนะนำดูนะคะ โตขึ้นเด็กๆอาจจะเป็นหนึ่งในนักกีฬาทีมชาติก็ได้ค่ะ ต่อไปคุณครูแอปมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ กิจกรรมนั้นก็คือกิจกรรมทีมชาติตัวน้อยค่ะ โดยให้เด็กๆอัดคลิปวิดีโอเล่าประสบการณ์เกี่ยวกับกีฬาที่ตนเองชื่นชอบ พร้อมกับแนะนำอุปกรณ์และวิธีการเล่นค่ะ แล้วก็ส่งมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ครูแอปและ
สโนว์เหล่าซือ
ก็ต้องขอลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมติดตามกันนะคะว่าในครั้งต่อไปคุณครูจะมีกิจกรรมอะไรมาฝากเด็กๆกันอีก สวัสดีค่ะ
再见，
บ๊ายบา
拜拜。
ย